หุ่งเริ่มบ่เขาเอิ้นนะหุ่งเคิงนี่แหละ
อืมก็บ่หุ่งเฮิมแน่เนาะ
น้ำตาลไม่ต้องใส่ กินเข้าไป
อื้อหือ
ปลาตัวทุกคน ของแท้ของแท้ทุกคนมาเด้อ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมสบายดียามบายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องยามบายบายมื้อนี้กะสอนก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่าหลังจากที่แล้วเข้าแล้วน้ำเพลเรียบร้อยแล้วก็ พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่านะ เข้าหน้ากับปั่นแล้วเมื่อวานนี้ทุกคนได้เศร้าปลายซอบเนาะมื้อนี้ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินว่าสิไปเอาเท่ามาลาบทุกคนมาเอาเท่าอยู่หน้าแม่น้องแตนตอนนี้สอนก็มาฮอดนะยินข้าวแม่น้องแตนเพิ่นว่าเท่าอ้อว่ะปีนี้ก็สอนก็ยังไม่ทันได้กินลาบเท่าทุกคนภาษีเอาเท่ามาลาบกินแรงนี่มามื้อนี้ก็พร้อมด้วยกระตาหมานคู่ใจมามื้อนี้ก็มากับบ่ว่าสองคนแต่ได้หรือไม่ได้ก็ท่าติดตามนะครับโซเบลกันเดียวเท่าเนาะก่อนทุกคนเอ้ยก่อนสอนสิไปก็สอนต้องขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮอสอนเนาะเพื่อที่เข้ามาใหม่ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดตามเป็นกำลังใจเฮอสอนพอดีแห้ง พอดีมีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปแนวให้เนาะไปเดี๋ยวสิได้ย่างไปเอากันทางคุณละ โย ปิดเอาเบอร์ตองหอกหอกกระหยังหอกกระตาก่อน ห้องไว้ทุกคน ตกไว้นี่ ป้านี่หน้าแม่น้องเตนเพิ่นยังไม่ทันได้เกี่ยวทุกคน เกี่ยวยังไม่ทันได้แล้วนะเข้างั้นอันนี้นะนะพุก ยังเขียวอยู่ พี่นะอันนี้ก็เกี่ยวแล้วแต่ยังไม่ทันได้ ขนอยู่ทุกคนเลย เดี๋ยวสอนสิได้ไปเบิ่งทางพุ้นละเอาหน้าทางพุ้นกับเขายังไม่ทันได้เกี่ยวอยู่ ยังไม่ทันได้แล้วก็มีบางคนก็แล้วบางคนก็ยังไม่ทันได้แล้วทุกคน แล้วแต่แล้วแต่หน้าน้อยหน้าหลาย อืม หน้าคาดเก็บหอยมาลาดสิเท่าไปเลย หน้าหอยหน้า เดี๋ยวจะน้อยยังหาเก็บ ปิดเอาไหมโอ้มาซุกเอามากิน นี่ น้องสีมาเอาเท่าก็จักมีหรือบ่ได้นะ เห็นเขียวๆลงมาเกี่ยวบ้างด้วยนะผู้ เขียวๆอยู่นี่ เห็นอยู่ได้ นะ มันเป็นหนองเข้มให้เข้มหน้าเขาเจ้าทุกคน นะพวกเขียวๆจักสิมีเท่าหรือบ่เลย ไม้ได้ฮักมาแม่ไม้นะ หางไม้มาเกี่ยวบ้างเด้ อืมมีอยู่นะนี่เท่ากำลังอ้อเห็นบ่ทุกคน วาดมันกำลังเอาไม้มา มันหุ่นนะ
ยาวนะ
เอาสิวิ่งพัดมันขี้ดินเฮ้ย
นี่เก็บดี
นะนี่
โก้
เท่ากำลังอ้อปั๊บมา
ย
มึงเท่าอ้อมีหลายเฮ้ย
มันชิ้นเท่าอะไร
มันฉินมันก็เท่าตี เพื่อว่ามันฉินอ้อหลายลงไปพื้อดิ หืม
นี่ถือได้ป่าใช่
ได้แล้วติ เพิ่นบวาดเพิ่นลงไปทดลองเบิ่งทุกคนว่ามันสิมีหรือบ่นะ เท่ามันกำลังจะอ้อทุกคนมาปั๊บเท่าอ้อมีหลาย อืมงามอยู่วิเอาไม้กิ้ว ใช้มือเอาติ
ได้อยู่ดิ
ได้ได้ปันน้อยหนึ่ง เอาพอได้ลาบก็เอานะ บ่ได้อยากได้หลายดอก หลายก็กินบ่เบิด เริ่มมาเบิ่งนี่งามมาหั่น เท่ามันกำลังอ้อเนาะ ก็ก็ก็งั้นปีนจับ
แบบนี้งาม
เราจะลงไปกะ รถเพิ่นก็มา อุ้ยเท่ากำลังอ้อทุกคนนั่นนี่ งามอะไรนะ เช่นเคอะเลยเนาะ
ได้ชีวิตที่ตักเครื่องทับบ้าน
เดี๋ยวเอาสวีอยู่หน้าไม่น้องเตะ บอนนี้นะเขียวเขียวอยู่ทุกคน เขียวเขียวอยู่มันสิมีบ่เนี่ย สอนเอาไม้กิ้วบ้างก่อน อืมเฮ้ยเฮ้ยนี่ อืมเดี๋ยวเท่าละ ตัวเท่าตัวตัวเท่าตัวมีเท่าฮะ ตัวเลือกเอาก่อนก็เท่า ตัวเลือกอมหลังก็งามนะเธอนี่ยังงามเนี่ย อืม ตัวมันหาก็อ้อแล้วมันบิติด ขี้ไล่ ขี้ไล่คือเจ้าของอีหลี นี่อยู่เฮ้ย
งามบ่
อือหือ
ตัวนี้ก็งามเลย เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้งามเลย นี่
นี่เฮ้ย เท่าละ เท่าบ่เฮ้ยทางแกนะ
เขาเบิ่งเช็ด ทิศมือดีเท่าไหร่ ยากนี่ มันเป็น
เป็นเท่าใหม่บ่เลย
เออ ว่าที่นี่นะเท่า
อืมตัวนี้งามนะเนี่ย มีจะติดตัวเรื่องงามนะ ตัวเลือเท่านั่นมันมักติด อืม มัดน้ำเท่า นี่ เท่ามันไม่จะติดไหม
นี่ งามแล้วนะ
ตัวอันหากอ้อนี่มีติดไหมนะตัวนี้จะเท่าละ
เอาตัวมีเท้านะเอาชวีตักเก็บ
จะวิ่งเยอะได้
ดีงามเลยนี่หากระไดปันหนึ่ง
นะมันไปติดไหมเลย
อ่ะ นี่
เทงเทงอีโดน เดี๋ยวมา มาไว้ก่อนทุกคน ได้ปันหนึ่ง มันไม่จะติดไหมทุกคน
มุน
เท่ากับขี้ร้าย โอ้ วาดเพิ่นเอา ได้สิวิ่งสิตั้งเอาตั้งเอาคือสิได้หลายไว้
อันนี้แหละ
สิได้กินอยู่บ่เท่ามื้อนี้นะทุกคน
ไม่ต้องได้ นี่
วาดเพิ่นเอาไม้กิ้ว
ตัวนี้งามเลย
ย่าเอาไม้กิ้วเอามือกิ้ว
โอ้สานเอาแล้วงามโอ้ไปหมดละ
มันบิติดไหมทุกคน ได้จะสวี
อืม
อืม
วันเลิกคิวเอามือสานเอาง่าย ติดกว่าอีกไหมเขานะ
เท่า มาปั๊บมันบีออกหลาย แต่เธอน้อยอันนี้นะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เห็นได้กว่า
มันเลยยังได้กินเนาะทุกคน
แมลงก็ได้กินแล้วไปพุ่นชีล่าอีหัน
อ่ะ ไม่มีก็ไม่มีอะไร
มันท่อแล้วนี่
โกยล้างจะออกหมดพอ
อ่ามีคลิป
ก็ได้สองปั้นน้อยทุกคน เพราะว่ามันบีอ้อเหมือนนี้เลยนะ
อ๋ออยู่มันเท่าละ
โอ้ ยังอ้อมีหลาย ตัวเลือกออกก่อนกับเท่า
มันหาก็อ้ออันนี้นะ
มันกำลังอ้อ วานในแปดคำ
ประมาณสองสามมื้อแล้วเออโอเค
อืม อืม มาแหงทุกคนเลย ลาบเสือเท่า มาแหงนี่นะ แซ่บได้ อือหือ ลาบเสือเท่ากิน ป้ามาแก่แฮะ มาแก่มันบอกเอาเลย แต่มาอ่อนๆปิดเอาเลยเฮ้ย
เพิ่มชุกบ่
มาเลย เอาแต่ผักอ่อนๆหน่อย หน่อยชมนี่ มาแก่ๆทั้งหมดเนาะ ไปหลับจะเท่า หืมนี่นี่นี่เห็นแล้ว โอ้เจ้าก็จะซิ่งมาหลาย อยู่นี่มีของลาบใช่ไหม งามเลยทุกคน อืม มันสิด่าทุกคน
เอามาพี่เอาถือกัน
นวาดเพิ่นเดีจะจดจะซ้อน
เอามาให้ลูกเอา
เขารู้ใหญ่แล้ว มันก็มันสิด่ามันหัน
แบบคำพายแล้วหลายเนาะมันจะด่าเนาะ น่าจะเป็น
เริ่มจะหวยแล้วมันสิด่ากะ
หลายหน้าหน้าพะโล เยอะ
นาคาเป็นตุย
ทำแล้วแบบนี้
เอาทุกคนตัดภาพมาบัดนี้กะสอดกลับมาฮอดเฮิรนฮอดซ่านแล้วทุกคนเอ้ยเพราะว่าเท่ากะได้อยู่บีหลายไปเลยทุกคนบ่วาดเพิ่นการฟ้าวมาอย่าไปป้าทุกคนเอ้ยกองก็เป็นถือไปนะสอนก็มาต่ออยู่โทรศัพท์ทุกคนเพิ่นจะไปหายามแฮแล้วขึ้นไปหาอยู่หากินแน่ทุกคนก็เลยการพามากับเท่ามันก็อ้อมอีหลายนะได้ประมาณปั้นน้อยนึงพอดีเอามาเฮ้ยแม่ลาบทุกคน ฮอดเฮิรนฮอดซ่านแล้วก็เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหา ตำมะฮุ่งก่อนทุกคนนะเพราะว่าเท่าก็ไว้ลาบกินมื้อแลงอันนี้สิได้ตำ ตับกินเนาะทุกคนไปเดี๋ยวขึ้นไปหาตำมะฮุ่งก่อนนี่กระปุน กระปุนแห้งโล โลกินกับทุกคนเนาะเมื่อวานเพิ่นก็มาฮอดแล้วก็ไปแล้วทุกคนไปกับมันพอบ้านดองแล้วก็ ดาบปลาซิวเสี่ยวเพิ่นแน่ทุกคนเดี๋ยวสอนสิได้ขึ้นไปหาเลาะมะฮุ่งต่ำก่อนเนาะทุกคนเนาะ เท่าไว้ลาบมื้อแลงนี่ ขึ้นมาเฮือนแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งเท่าก่อนทุกคนนะนี่เท่านะได้น้อยๆนึงเพราะว่ามันบีอ้อทุกคนเอ้ยไว้คืออีแม่ลาบกินมื้อแลงได้ประมาณ กำหนึ่งหรือว่าปั้นหนึ่งนี่ลาบซื้อมาคืนนี่ทุกคน ถือว่าพออยู่พอกินเนาะทุกคนเนาะแต่ไว้ลาบมื้อแลงเดี๋ยวสอนสิได้ตำมะฮุ่งนี่คน มาฮอดแล้วก็ทางเมื่อวานเพิ่นก็ไปป่าเลยนะเอากล้องไปละ สอนก็มาถ่ายโต้อยู่โทรศัพท์เนาะทุกคนเอ้ยตาจะลายนิดนึงก็ตสอนต้องขอโทษขออภัยนำเด้อนะนี่ เดี๋ยวเลาะมะฮุ่งก่อนทุกคนเอ้ย ไปแซ่อันกระปุ้นไว้ก่อนยัง ยังเลาะมะฮุ่งกะ กินกับตำมะฮุ่ง ข้าวปุ้นนี่ แช่ไว้ไปหาต้มน้ำ เดี๋ยวสอนมาเลาะมะฮุ่งก่อนทุกคน ตักเล็กพูดจนไปเสร็จแล้วทุกคนเล็กสัตว์นะก็ เอาพาทะเอา เท่าไว้ลาบมื้อแรงทุกคน เอาเล็กขูดก่อนทุกคนเล็กซัดบ่เล็กขูดเขาเอิ้น มันไม่ได้กินตับมาหุ้งไม่ได้กินแต่หึงแล้วล่ะทุกคน เท่าไว้ลาบมื้อแรงอันนี้สิได้ตำกิน ตำกินตอนค่ำๆนี่แหละ เท่ากับไปปรับสูงมันมีมี่ พูดแล้วก็เอาไปล้างเลาะเลาะเปิดมันแล้วเอาไปล้างละ ตอนนี้ก็เลาะแล้วล่ะเดี๋ยวมาล้างก่อนทุกคนล้างแล้วสิได้เอาไปซัดเอาไปขูดได้ มะฮุ่งมะฮุ่ง เหลืองแล้วทุกคน หุ่งโค้งละ ล้างให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็เอาไปซัดเอาไปขูด ขูดแล้วก็เอ้ยสิสอนต่ำได้สิสอนมีต่ำได้ สิได้ลุกกระปุ้นท่า ปุ้นกระแสอ่อนแล้วนะ พอ ตอนนี้ก็ล้างแล้วแล้วเดี๋ยวมาขูดมาซัดก่อนทุกคน มาหุ่งเหิมทุกคน ว้าจะสุกละมาหุ่งนี่นะ ต้องใส่น้ำตาลก็ได้เด้อต่ำ นี่สุกละล่ะ กินใจมันก็ได้ เอาแต่เปอะมันนี่ เปอะลอกๆมันเขียวๆนี่ อยู่ข้างหลังกาจะสอนค้าหม้อสิโลกระปุ้นทุกคนเลยมาขูดหม้อหุงท่านะ ดีก็หม้อฮ้อนหม้อพดพอดี เอ้ยสอนมันค้างขึ้น พอดีหม้อพดแล้วก็เอากระปุ้นลงกระปุ้นก็จะสอนแซอยู่แต่พวก อยู่ซ่านฮะ มะหุ่งสุกทุกคนนะมะหุ่ง หุ่งเริ่มหมอเขาเอิ้นนะหุ่งเคิงนี่แหละ โอ้เริ่มหนาวลงแล้วทุกคนอ่ะ ก็ไม่ได้หนาวได้สองสามมื้อเดี๋ยวนี้เริ่มหนาวอีกแล้ว โอ๊ย บนโหมันนี่นะ บนโหมันนี่เขียวๆอยู่ทุกคนเลย ซัดเอาแต่บนเขียวๆมันนี่ โอ้ย มักหลุดมือแท้ บางคนก็ซับซับอ่ะ อันนี้การด้วนทุกคนไอ้บีซับดอกมันมันมีได้ มีได้ใจกับมือนักไหม มุ่งเครื่องแล้วเอาหน่วยมันไปว่าน ว่านเอาก้ามัน ไม่กินใจมัน พอแล้วทุกคนเลย พอแล้วสำนี้กะ ตอนนี้ก็หม้อกะพดเรียบร้อยทุกคนหลังจากที่ซัดหม้อหุงเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาโละกระปุ้นท่าก่อน เฮ้ยเอ้ยจะสอนเพิ่นต่ำทุกคนเลย โละกระปุ้นกินกับปุ้นแห้ง แช่น้ำมันก็เออมันอ่อนแล้วก็มาโละ อ่ะ แต่ถ้ามันถ้ามันสุกทุกคน ถ้าเส้นอ่อนๆก็เอาไปไล่น้ำนี่ หุงก็ไล่แล้วเรียบร้อย ขูดแล้วเรียบร้อย
เกียร์
นี่ทางเอ้ยจะสอนเพิ่นก็ตำมาคิดทุกคนจะสอนซัดจะสอนขูดไปเฮ้อเฮ้อเพิ่นต่ำนะ โละอันนั้นก็ยังไม่ทันได้ แล้วอยู่เด้ ใส่ปรุงชูรสบ่ ใส่หลายแซ่บหลาย ตำเลยจ้า ตำแบบบ้านบ้านบ้านเฮาเลย ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เฮ้ยเอ้ยจะสอนเพิ่นตำทุกคนน่ะจะสอนนะขูดแล้วแล้วมาหุงนะเหลือแต่โลกระปุ้น
คิดไปตำเนี่ย
กระปุ้นกระถ้ามันอ่อนยังงั้นปก
เรื่องมันน่าโต
ได้มะนาว คือสิสุกละเส้นก็อ่อนแล้วทุกคนอ่อนเหนียวๆอะไร โลกระปุ้นกินกับตำมะฮุ่งเดี๋ยวสอนจะได้เอาไปล้างก่อนเอ้ยสอนเมื่อตำมาคิดท่าทุกคน ไปล้างเส้นก่อน เดี๋ยวไปล้างเส้นก่อนจ้า โอ้โกยแต่ละหอนนะ แต่ละหอนทุกคนเลย น้ำต้ม โอ้ยเส้นรุดเส้นหายหมดแล้ว ล้างประมาณ สองน้ำทุกคน ซื้อซื้อนี่ก่อน ล้างอีกก่อนน้ำนึง เทมันล่ะ กระปุ้นแห้ง อาหารจากธรรมชาติบอก กระปุ้นจากธรรมชาติอันนี้กัน ล้างอีกก้อนน้ำนึง ล้างอีกก้อนน้ำนึงน้ำสุดท้าย เสือเสือถ้วยเลยได้แบบนี้ เสือเสือถ้วยนี่ทุกคน ไม่ถ้วยน้อยนึงพอดีเพราะว่ากระปุนมัดนึงนะกระปุนแห้งนี่เห็นปะเดี๋ยวเราจะทุกคนนี่ถ้วยนึงพอดีถ้วยน้อยนึงเดี๋ยวไปเบิ่งเอ้ยสอนตำหุ่งก็มันปรุงเคิงแล้วบ่ตอนนี้กาสอนกาล้างกระปุนโลกกระปุนมาเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่มาหุ่งกะยังไม่ทันได้ปรุงเคิงเลยกะเกมไว้ท่าอยู่ทุกคนเลยวันนี้มีมีมะเขือเทศทุกคน
มะเขือเทศ
มีแต่มีแต่มะเขือขน <laughs> มีมี่ก็คือว่าบีเซอร์นะมะเขือเทศนี่พอไม่ได้ซื้อไม่ได้ปูซ้ำมาเดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนทุกคนมาเนี่ยกะเกมไว้ทาละปลาต้มมะเขือขนตำแบบบ้านๆเฮาเลยทุกคน
มันจะ ใส่ไปเลย
อันนั้นน่ะซื้อเป็นโน่นะซื้อแต่ตอนตำแล้วเนาะตำมาคิดละ
ทุกคนมาเข้าตา
ตำแบบธรรมชาติบ้านเฮา
แค่สิปลาร้าจ้ะพี่น้อง
โรยลงไปเลยเละเละเลย
ยั่วยั่วยั่วแบบนี้ก็ได้นี่ทุกคนโคเล่โคเล่โคเล่อืม
อืมพอพอพอเอาเลยใส่เส้นลงไปใส่เส้นลงไปเลยเส้นนั้นทางลุมพี่ขาวนะ
เนี่ยเนี่ยกัน ใส่ลงมาใส่
เขียว อือหือเหลือคกนี้เลยนะ
คือก็ไม่ต้องใส่หมดไว้ตำอีกไว้ตำอีกเท่านั้นอะไรนะไปกินยุ่มแรงไปตำอีก
ตำมาก่อน ปลาโต๊ะสีสันมานะทุกคน
แซ่บขนาดทุกคนเอ้ยหาซื้อที่ใส่บ่ได้
แต่แบบบ้านเฮานะ
รสชาตินี้
จะกินแนวใดก็จัดไปเลยแต่บ่หุ่งเฮิมเนี่ยเนาะ
น้ำตาลไม่ต้องใส่แค่นี้ก็หวานชีวิตขาดหวาน
พอบ่
พ่อพ่อพ่อ
ทอดได้เลยสะกระปุนน่ะกินกลับมาทอดใส่กระโตกนี่เลยนะ
มาทุกคนอืมกินเข้าไป
อือหือของแท้
เทไปเลยจ้ะ
ปุนกินกลับทุกคนนะอือหือ
บอกเลยความแซ่บ
ผักเฮาก็หลายได้บัดนี้นะผักกับผักแก้มเฮาฮะโตะผักกับผักแก้มก็หลายอันหลายแนวอยู่ทุกคน
กินตามมาพุ่งก่อนเด้อแต่
มามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อยตำหุ่งกับโละกับปุ้นกินกับผักกับผักแกงก็มีผักโบเลยผักหอมเปแล้วก็มีผักคะผักอีเลือดหรือว่าผักกำพูนี่ก็ใบมะยมทุกคนมาเด้อกินข้าวน้ำผสมนะปีไปหมดละแบบนี้เลยทุกคนขออนุญาตเอามือเลยเด้อ
อย่าใส่มือเด้อพี่น้อง
อืมอืมครับข้าวข้ามข้าม
นั่นคือเปิดหาง
อืมรสชาตินี่หาใช้ไม่ได้เลยทุกคนผักกับผักแกงก็ลายแห้งมันมีมะโถนำ
เขาอยู่ห้างนะแม่
ตำหุ่งทุกคนอืมขออนุญาตเอามือหน่อยนึงทุกคนอืมตำแบบบ้านๆครับเลยนะอืมครับโอ้อืมเดี๋ยวกันปลาตัวทุกคนของแท้ของแท้ทุกคนมาเด้อของแซ่บทุกคนผักกับแก้มกับลายแห้งวันนี้นะเหมาสองไอ้น้องดิมยังลงไปสู้เขากินอยู่ตารางทุกคน <laughs> กินก่อนจักซอสสองซอส
อืมปะเต็มคำไปเลย
เพราะว่าลงตารางไม่หลายคนนะ
อืม
พระ
เฮ้ยขอชุดนะ
อืม
มองแล้วตาน้ำมาทากินกินปูอุ้มมาอยากกินบ่
อืม
เฮ้ย
อืม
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 กินจะมาหมด <laughs> คำเดียวแต่ว่าไปแล้วอืมคำเดียวเลยอืม
อืมไป